ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ เราอยู่ในเกม Poke Saga กันนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปดกันนะครับ ในวันนี้สภาพอากาศจะมีอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ด ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ด และช่วงต่อไปก็จะมีฝนตกธรรมดานะครับ ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้า ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้า เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยนะครับ ก็เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยครับ เริ่มต้นที่สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เราย้ายมาดูในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยกันนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ ลงมาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยกันเลยนะครับผม ครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย